ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับครูกันอีกแล้วนะคะ อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังวันนี้ครูกันมี อ่า ของเล่นสนุกๆจะให้เด็กๆประดิษฐ์กันนะคะอ่าของเล่นของวันนี้ก็คือคุณครูก็เตรียมให้เด็กๆไปแล้วนะคะในอุปกรณ์ที่เด็กๆมารับไปนะคะอันแรกก็คือนี่แน่ นะคะ กระดาษลังนะคะแล้วก็ ฝาขวด นะคะฝาขวดสองฝา นะคะ
ไม่มีตัว
ซึ่งในกระในกระเป๋าถุงใบงานของเด็กๆก็จะมีนะคะมีฝาขวดมี กระดาษคุณครูก็ตัดไว้ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็มีกาววันนี้เราจะมา ทำนะคะของเล่นสนุกๆกันนะคะอ่าอันดับแรกนะคะ เด็กๆก็ทากาวนะคะเด็กๆทากาว ทาที่ฝาขวดแบบนี้นะคะทาให้รอบๆทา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 ให้รอบๆเลยนะคะ อ่า นี่นะคะทาให้เยอะๆอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็ ปะลงไป นี่นะคะปะลงไปในในกล่องกระดาษแบบนี้นะคะอันที่หนึ่งพอที่สองอีกก็ปะลงไปอีกทากาวเหมือนเดิม นะคะเด็กทากาวให้มันเยอะหน่อยนะคะกาวลาเท็กซ์เนี่ยมันจะเหนียวจะอยู่นะคะ ทาทา อ่ะทาเสร็จแล้ว เราก็ปะลงไปอีกนะคะ ปะลงไปปุ๊บนี่แน่นะคะพอปะลงไปเสร็จ นะคะ รอให้กาวแห้งสักพักหนึ่งนะคะแต่ของครูกันจะอ่ะรอวางไว้รอให้กาวแห้งทีนี้เรามาวาดรูปเพื่อจะตกแต่งนะคะมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ได้ลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะพอได้เสร็จแล้วนะคะเราเราจะวาดภาพมาต่อเติมให้มันสวยงามซึ่งคุณครูก็จะแจกกระดาษ เอ สี่ ไปให้เด็กๆแต่เราใช้ไม่หมดนะคะเด็กๆเราใช้แค่นิดเดียวเองนะคะเอาส่วนไหนก็ได้ครูกันแบ่งก่อนเสียดายกระดาษเผื่อเราไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ นะคะ นั่นแหละค่ะเด็กๆสามารถทำเป็นรูปสัตว์หรือรูปอะไรก็ได้ให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้ครูกันก็จะวาด ช้างน้อย นะคะวิธีการวาดก็ง่ายมากเด็กๆก็ทำเป็นครึ่งวงกลมก่อน เนี่ยครึ่งวงกลมแบบนี้ นะคะเข้ามาแบบนี้ เสร็จแล้วก็โค้งมา อ่าโค้งออกมา เด็กๆก็โค้งตาม เนี่ยโค้งตามก็จะเป็นช้างนะคะเป็นงวงช้างแล้วก็จะมีงา มีงาช้างแล้วก็ทำตา ตาช้างเสร็จแล้วก็ใส่ ลวดลาย อ่านะคะแล้วก็ช้างมีหูไหมคะเด็กๆมีหูช้างหูใหญ่ นะคะช้างหูใหญ่ใส่ช้างเข้าไป อ่าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาระบายสีช้างให้สวยงามนะคะอย่างครูกันก็จะเริ่มระบายสี อ่า อ่าครูกันจะระบายอย่างรวดเร็วเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วของครูกันเสร็จแล้วทีนี้พอเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเริ่ม ใช้กรรไกรตัดภาพนะคะตัดตามแบบนี้เลยนะคะตัดตัดตัด ตัดตามรูปภาพแบบนี้ นะคะ อ่าตัดตัดตัด อ่าตัดไปเรื่อยๆจนให้เสร็จ นะคะดีๆก็ค่อยค่อยตัด นะเด็กก็สามารถใช้กรรไกรได้นะคะแต่ถ้าปลายแหลมเกินไปเด็กๆก็ควรระวังหรือถ้าตัดไม่ได้ก็วานให้คุณพ่อคุณแม่ นะช่วยตัดได้ให้ได้นะคะ อ่า อ่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านก็ช่วยตัดได้นะคะเพราะว่ากรรไกรถ้าปลายมนอย่างนี้เด็กๆก็ตัดเองได้นะคะแต่ถ้าปลายแหลมมันอันตรายนะคะเด็กๆก็วานคุณพ่อคุณแม่ได้อ่าเสร็จแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะเป็นตัวช้างเสร็จแล้วนะคะครูกันก็จะทากาวอ่าเอามาทากาวเสร็จแล้วดู ครูกันก็จะกะอ่าด้านไหนอ่าด้านนี้ ครูกันก็จะทากาว อ่า ทากาวที่ ตัวช้าง อ่าทากาว ทาเสร็จแล้วก็จะเอามาปะ อ่า ปะให้ตัวช้างเป็นแบบนี้ นะคะเห็นไหมคะก็จะได้ช้างอ่าทีนี้เด็กๆอยากตกแต่งตรงนี้ก็ได้นะคะถ้าถ้าเด็กๆมีเวลาหรืออยากให้ของตัวเองสวยงามก็ตกแต่งหรือจะวาดเป็นลวดลายอะไรก็ได้หรือจะวาดเป็นตัวช้างเลยก็ได้นะคะเห็นไหมคะมันก็จะได้ของเล่นแบบนี้เห็นไหมตัวช้างอ่าเห็นไหมคะอ่าเด็กๆก็สามารถประดิษฐ์ของเล่นที่สนุกสนุกเล่นที่บ้านได้เด็กๆประดิษฐ์เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ